จุกรูสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับเกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดิมนั่นเองนะครับผมแม่ไม่คิดเลยนะว่าปืนที่เราเพิ่งจะเล่นไปเมื่อไม่นานนี้ จะวนกลับมาเร็วขนาดนี้ อันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆนะครับผมนั่นก็คือ Fennec แดงนั่นเองนะครับผม Fennec แดงนะครับตอนนี้วนกลับมาแล้ว ใครที่กำลังถามผมนะครับว่าหรือใครที่อดีตเนี่ยถามผมมาว่าพี่ครับ ถ้าผมมีงบซื้อปืนแดงแค่กระบอกเดียวเนี่ยควรเลือกซื้อกระบอกไหนดีครับผมนู่นนี่นั่นอะไรนี้นะผมบอกเลยว่า Fennec เป็นหนึ่งใน tier list ที่ผมเลือกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ปืนลั่นไวจะเป็น meta ซะส่วนใหญ่ลองสังเกตดู MG42 นะฮะ BP50 นะครับ Fennec ขนาด BP50 ตอนนี้โดน nerf แล้วยังเล่นได้ปกติเลยครับไม่มีตก meta แต่อย่างใดนะครับผมคือปืนลั่นไวเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น meta เนาะ Fennec เป็นอีกหนึ่ง tier list นะครับที่เล่นได้ทั้ง BR MP นะครับแล้วก็ skin แดงเนี่ยเล่นแล้วมองง่ายเล่นง่ายกว่า skin ธรรมดาแน่นอนนะผมแนะนำให้ลองไปเลือกซื้อมาแล้วกันนะครับไม่การันตีว่าจะชอบแต่ว่าแนะนำให้ไปซื้อโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า Fennec เนี่ยมันจะเป็นยังไง
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Goldentermgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ Line แอด Goldentermgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
Fennec มันก็ต้องคู่กับ hardpoint จริงไหมจะไปเล่นในวาง bomb เนี่ยมันก็ basic เกินไปนะครับเราต้องมาใน hardpoint กันดีกว่ามันๆนะครับผมไปลุยกัน พูดตรงนะไม่ได้จับ Fennec มานานแล้วพอสมควรนะแบบว่าหมายถึงแบบจริงจังอะนะคือจับแค่ทำคลิปอะแต่ว่าหลังไมค์นี่ไม่ได้จับเลยโอ้กูแตก โอ้โห รู้สึกว่ามันตื่นเต้นจริงๆอะFennec อดีตลูกรักของใครหลายๆคนแล้วก็เป็นอดีตลูกรักผมด้วย แต่มันก็เป็นแค่อดีตนะ โอเคครับ บับบับบับโอ้เดี๋ยว แม่ไม่ตาย ปะโถ Fennec เอาหน่อย ผมยิงใครแทบไม่ได้เลย Fennec แม่งต้องใช้แบบ 5-6 นัดอะ ระยะไกลนี่7-8 นัดเลยอะ มันเบามากเลยครับตอนนี้แล้วเจอแบบคนเล่นระยะไกลด้วยนะ แล้ว BP 50คุณคิดเอามันเล่นระยะไกลได้อะ <laughs> Fennec ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ มาผมได้ยินเสียงข้างบนนะครับ นี่ไงกลางอากาศไปดิ ผมได้ยินเสียงนะ อย่างว้าวโอ้เจอ2นัด ข้างหน้า โบะ โห บอกเลยว่ารู้สึกเล่นยากมากตอนนี้ผมไม่เคยรู้สึกว่า Fennec เล่นยากเท่ากับวันนี้มาก่อนเลยมันไม่ได้ชินอะนะตอนนี้เนาะพูด กันตามตรงอะ โบะนี่ไงล่ะ เฮ้ยไม่กล้าบุก <laughs> เล่น Fennec ก็ติ๋มตอนนี้เล่น Fennec ก็ติ๋มแล้ว มาครับนี่ไงล่ะ มีตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ผมเห็น What คือไม่เกี่ยวกับปืนนะครับอันนี้ไม่ได้พูดว่าปืนกากนะอันนี้ผมกากนะครับปืนมันดีนะครับ ปุ๊บหลังเข้าโบะนี่ไงเรียบร้อย ตอนนี้หูฟังแม่งดังข้างเดียวด้วยผมสั่งมาใหม่แล้ว <laughs> แม่งเอ้ยหูฟังพังนะฮะใครถามว่าผมใช้อะไรผมบอกแล้วนะยี่ห้อ GM เขียนไปใน TikTok เลยนะครับ TikTok Shop อะนะผมสั่งใน TikTok Shop หรือไม่ก็ Shopee ก็ได้หูฟัง GM ผมเขียนแค่นี้นะครับผมใช้รุ่นนี้มาหลายปีแล้วนะครับน่าจะ 5-6 ปีแล้วนะครับมันถูกแล้วก็ มันถูกแล้วก็ดีด้วยทนด้วยนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ นะหูฟังที่ผมใช้ล่าสุดที่ผมซื้อมา208 บาทนะครับใครที่งบไม่ได้เยอะเหมือนผมเนี่ยก็ลองตามดูนะครับผมเป็นคนที่ใส่หูฟังแพงๆไปก็เท่านั้นอะรู้สึกว่า skill การฟังก็เท่าเดิมนะก็เลยซื้อถูกๆไปแล้วกัน <laughs> เคยยืมหูฟัง iPhone เพื่อนมาใส่แล้วนะครับมันไม่ มันก็เหมือนเดิมอะ <laughs> ก็เลยซื้อหูฟัง200 บาทเนี่ยง่ายสุดละ ไม่มีตังค์ด้วย มาดินี่ไงล่ะ Fennec อะ ปึ๊บ ข้างบนโบะเขาให้นี่ไงล่ะตอนนี้ผมต้องเพิ่มความไวใครขอความไวรอความไวผมอยู่นะรอไปก่อนนะครับตอนนี้ความไวผมเพี้ยนอีกแล้วนะครับเพราะว่าไปจับ snipe นะครับพอไปจับ snipe แล้วพอกลับมากลมันรู้สึกว่าความไวมันช้านะครับ แล้วทีนี้พอจะกลับไปจับ snipe อีกก็รู้สึกว่ามันช้าอีกมัน ตอนนี้มันเหลวแล้วครับร่างกายผม <laughs> ขออนุญาตปรับความไวก่อนละกันนะเดี๋ยวผมจะให้อีกทีหลังแล้วกัน ไปเลยโดน กำติดจรวดรูปแบบที่สอง อ้าวไม่มีโทฟี่ โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรครับโบะลากสองไว้ดิมาระยะอย่างเงี้ย ระยะใกล้ๆ Fennec มันก๊อตอยู่นะครับ แต่ก็เจอ BP 50รูปคมได้เหมือนกันอะ มีคนถามเข้ามานะครับว่าพี่ครับพี่คะ Fennec เอ้ยไม่ใช่ BP 50โดน nerf เล่นปืนอะไรดียังบอกเหมือนเดิมนะครับว่า BP 50ยังเล่นได้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะมีคลิปยืนยันให้แล้วกันนะคือมีคนกังวลว่า BP 50มันโดน nerf เห็นไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนู่นนี่นั่นผมเดี๋ยว <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปการันตีได้เหมือนกันนะเพราะว่าคลิปนี้แทบทั้งคลิปมีแต่ BP แม่ skin หมัดผมนี่มันสวยจริงๆนะ ยิงเพื่อนเล่นกัน <laughs> ยิงเพื่อนเล่นกัน โอเค เฮ้ยโอ้โหโอ้โห Fennec ระยะนี้แล้วเจอพก แทบจะง่อมแดกเลยอะ ไปครับโอ้โหเรียบร้อย แม่หมัดมันสวยจริงๆนะ skin นี้ <laughs> ไปฮะเกม2ดีกว่า
1 hour later.
มาครับผมฉูดเฮาฉูดเฮาไอเราก็ไม่ได้เล่น hardpoint มาซะนาน เอ้ยฝีมือมันหายไปไหนหมดแล้วนะ โอเคครับ smoke ไว้ก่อนเลย ผมติด smoke มาจาก ลืมเปลี่ยนไม่ใช่ติด ผมเอาไปเล่นวาง bomb มาแล้วลืมเปลี่ยน โบะนี่ไงล่ะ ซุ่มฮะอุ้ยระเบิด ดักซุ่มดักซุ่มโอเค โอ้ยอ้าว โดน What แล้วผมได้ยินเสียงอะไรวะเมื่อกี้โอ้ยหลังเข้าเพื่อน แย่ โอ้ยข้างบน เรียบร้อยฮะ สงสัยเลือดน้อยเมื่อกี้ ปึ๊บโบะเขาให้เอ้ยมีตัวหนึ่งแต่เลือดไม่พอผมไม่ได้เอาเข็มมา ปาไปก่อนเลย งัดไปก่อนเลย ไปครับจังหวะนี้ ฮะ ปุ๊บ เอ้ยเอ้ยไปไหน เอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนโอ้โหยิงไม่โดน ฝีมือ ไปหมดแล้วฮะสมองผม ยิงไม่โดนนะจังหวะง่ายๆแบบนั้นน่ะโอ้โห เหลวมาแล้วโอ้โห BP 50ลาก BP 50ลากเพื่อนผมไป3คนเต็มที่นะ Fennec ได้2คนอ่ะผมพูดเลย กระสุนมันหมดโคตรไว โอเคมาเอ้ย นี่ไง โอ้ยเดี๋ยวแม่งเอ้ย แม่หมัดเขาสวยจริงๆนะเนี่ย ผมชม skin หมัดตัวเองไม่หายปกติเล่นเป็นคนเล่นนวมอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาเจอ skin นี้เนี่ย สวยจริงๆนะ โบกเขาให้นี่ล่ะ ควบคุมจากระยะไกลอ่ะ หลังเกิดฮะ มาแล้วเนี่ย นี่เรา นี่เราว้ายไม่ทัน โอ้ย ปึ๊บ ไป ฟุบ ลง แม่งแยกกันเกือบแล้วไงแต่ได้มาคนหนึ่งก็ดีครับ อ๋อสโมกก่อนสโมกแล้วข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ชืบโอ้โหแรงจัด อยู่ไหนครับโอ้โหหลังรถ ยิงผ่านซอกโคตรยากเลย Fennec อ่ะมันดีดอ่ะ ผมคุมไม่ค่อยอยู่ด้วยไม่ค่อยรู้จังหวะปืนละ โอเค ซุ่มฮะ ซุ่มไม่ให้ซุ่มให้เสียงนี่ไงนอนไปเลย ฮึบเรียบร้อยมาอีกไหมแขนหลุดไปเลยอะ ถึงก็แขนหลุดอะเมื่อกี้ โอเคเพื่อนเกิดฝั่งนี้ครับแสดงว่าศัตรู ปาไปเลย ศัตรูน่าจะเกิด เฮ้ยมันเกิดฝั่งไหนวะ เพื่อนเราเดินทุกทิศเลยอะเราไม่รู้แฮะ เอา เฮ้ย จะบอกนะ เอ้ยเดี๋ยว ตกใจสโมกก่อนตอนนี้ อุ้ยผมเล่นไม่เป็นตัวเองสุดๆเลยอ่ะ ผมเล่นแบบไม่เหมือนตัวเองสมัยก่อนที่เล่น Hardpoint แล้วครับตอนนี้เพราะว่าไปเล่นวาง bomb เยอะอะนิสัยแม่งเปลี่ยนนะ <laughs> จริงๆพูดเลย พอไปเล่นวาง bomb เยอะกลับมาเล่น Hardpoint อะสไตล์การเล่นมันเปลี่ยนจริงๆนะครับ แต่ตอนเล่น Hardpoint ก็เล่นวาง bomb ไม่ได้ แต่พอเล่นวาง bomb ก็เล่น Hardpoint ไม่ได้มันต้องค่อยๆปรับไปครับเรื่อยๆ เอานะถ้าอยากกลับมาเล่น Hardpoint ก็คงปรับประมาณสักวันสองวันก็เหลือเฟือแล้วครับ ใครวาง trophy ไว้ เจ้าของ trophy เหรอมาหวงมาทวงคืนหรือไง มีคนมาเหรอ เอ้าแล้วผมได้ยินเสียงอะไรวะ เฮ้ยผมหลอนนะหูฟังผมดังข้างเดียวอะ <laughs> ผมหลอนอะ หูฟังผมดังข้างเดียวอะ ฉันหลอนเฮ้ยโอ้โห BP เล่นเชิง หนีก่อนนะโอ้เอาใครบอก BP เล่นไม่ได้ มือยิงโคตรยาก แม่งยิงโคตรยาก ครับยึดนะ จังหวะนี้ ยืน แล้วก็ยืนแล้วก็ยิง หลังเข้า BP ว้าว แย่ละ แย่แล้ว ไม่นะวันนี้แพ้สองตาติดเลยผมไม่เป็นตัวเองอีกแล้ว เล่นแล้วมันไม่ได้แล้วฝีมือต้องกลับมาฝึก Hardpoint หรือเปล่าแต่เล่นวาง bomb มันก็หนุกดีผมชอบวาง bomb ตอนนี้ยังไม่อยากกลับมา และนี่นะฮะก็จะเป็นของแต่ง Fennec เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมเล่นซึ่งปืนมันดีแต่แค่ผมเล่นกากนะตอนนี้คือผม เอาเป็นว่าผมกาก <laughs> ผมจะกลับมาฝึกนะผมสัญญา <laughs> เล่นวาง bomb ซะเยอะเล่น snipe ซะเยอะตอนนี้ปืนกลแม่งไปหมดแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุ๊บจุ๊บ